ใช่เหรอ
ครับผมจะเป็นใหม่
เออ
สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมา ค้นหาความจริงของผืนป่าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เราอยู่ที่โฮมสเตย์แห่งหนึ่งนะครับ โฮมสเตย์ที่อาจ โดยมีอาจารย์เบิร์ตนำพามาพิสูจน์
ครับสวัสดีครับ
หลายๆเรื่องที่ในป่าอาถรรพ์แห่งนี้นะครับ โฮมสเตย์แห่งนี้ครับสุดยอดของโฮมสเตย์ที่ผมเคยไปพักมานะครับ ไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แต่ช่วงว่างนี้ก่อนที่จะออกไปทำคลิปนะครับฝนตก เลยมาคุยอะไรกันเบื้องต้นก่อน อ่ะสวัสดีครับพี่อาจสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่อาจเราอยู่ตรงไหนของประเทศไทย
เอ่อ อยู่ตอนนี้อยู่ในเขตศรีสวัสดิ์ครับ
ครับ
อ่า
พี่อาจ
จังหวัดกาญจนบุรี
อยู่สุดเขตศรีสวัสดิ์นะ
ก็เขตเขตติดต่อกับสังขะครับ
ที่ติดต่อกับอำเภอสังขะ
ครับอำเภอสังขบุรี
นี่นะครับ ที่นี่มีเรื่องที่น่าศึกษาเยอะแยะเลยนะครับ พี่อาจขอแต่อะไรไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณเตือนเน็ตอยู่กันยังไง
ก็อยู่กันแบบธรรมชาติครับ
ครับ
วิถีชีวิตธรรมชาติครับอยู่ครับ
นี่อยู่วิถีธรรมชาติจริงๆเลย
ครับผม
ไม่ที่นี่นะครับตื่นเช้ามาไม่ต้องแชทหาใครนะครับเพราะว่าไม่มีแชทให้แชทนะครับผม นี่พี่อาจก็อำนวยความสะดวกเรื่องที่พักนะครับ
ใช่
ดีที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้
ครับเดี๋ยว
นี่โฮมสเตย์
เดี๋ยวก็จะต้องรัดนิดนึง
ครับ
อ้าวถือคนละแก้ว
อันนี้อะไรครับ
อันนี้คือโสมที่พี่อาจหามาจากยอดเขาแล้วก็มาต้มไว้ต้อนรับแขก ซึ่งโสมนี้ แค่ทาที่มือเอาเปลือกนิดเดียวทาที่มือทาที่แขน
อ่า
สามวัน ตึงๆครับ
ฮะ
จริงครับตึงๆนะครับโสมชนิดนี้แล้วก็ดื่มถ้าเกิดเข้าไปในป่าในยามที่อด ข้าวหรืออะไรเงี้ยครับขุดส้มแค่หัวนิดเดียว
นี่มันหวานมันเองหรือเราใส่ไปใส่น้ำตาลหน่อย
ใส่ใส่ใบเตยใส่น้ำตาลนิดนึง
ก็มี ใบเตยนิดหนึ่ง
ใส่ใบเตยใส่น้ำตาลนิดนึง
ครับ
ครับผม
เป็นเป็นอะไรนะ welcome drink
<laughs> ครับเอางั้นชนแก้วหน่อยครับเดี๋ยว
อ่า welcome drink ที่นี่นะครับ นี่อาจารย์เบิร์ตก็อำนวยความสะดวกมา คุยไว้หลายเยอะว่าเราจะไปดูประตูพิศวง
ครับผม
ข้ามมิติ
ครับแล้วก็
แล้วก็ไอ้นะ
บ่อน้ำมร
บ่อน้ำมรกต
บ่อน้ำ ครับผม
แล้วก็เขาว่ามีเล่ากันว่าที่นี่มีเมืองบางบทด้วย
อ่าเชื่อกันว่าครับเชื่อกันว่ามีเมืองบางบท
ครับ หมู่บ้านคนแคะ
ซึ่ง ครับผม
ผมลืมเอาเกลือมานะครับเดี๋ยวจะพกเกลือได้เข้าไปเพื่อแลกเขาบอกว่าเอาเกลือไปแลกสมบัติกับเมืองบางบทนะครับได้ได้มาครับ อ่าพี่อาจอยู่นี่ทำมาหากินอะไรครับ
ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำไร่ครับผมเพราะว่า
ครับ
มัน ทุนมันก็ไม่ค่อยจะมีก็เลยต้องรับจ้างเขาอย่างเดียวครับผม
ครับ รับจ้างของอย่างเดียว
ครับผม
ครับก็ต้องใช้ทุน
ครับอาจารย์มาเจอบ้านพี่อาจได้ไง
อ่าตอนแรกผมหา ว่านบางอย่าง
อ่า
ซึ่งต้องอยู่ในป่าสูงอยู่ในป่าดิบผมก็
ครับ
มีคนที่ไม่แนะนำเจอผมแล้วไม่แนะนำผมผมก็สืบจากคนนั้นนะครับ
ครับ
มาสืบจนขึ้นมาถึงผู้ใหญ่ถามผู้ใหญ่ทางข้างล่างมา
ครับ
ก็จนมาผู้ใหญ่หมู่สุดท้ายเขาก็บอกว่า ให้ไปหา พี่สะอาด
ลูกเขยหมอเพชร
ครับผมลูกแต่ปู่เพชร
ลูกเขยปู่เพชร
ครับผมปู่เพชรนี่ซึ่งเป็นครูยาใหญ่ที่นี่
ครับ
หิ้งครูที่ผมพาอาจารย์ไตรเทพขึ้นไปดูอ่าครับผมพอเสร็จแล้วผมก็มา
ขึ้นไปดู ครับผม
เข้าป่ามาเนาะลัดป่ามา นั่งมาแบบนั้นแล้วเมื่อผมมาใหม่ๆลำบากยิ่งกว่านี้อีก
มาครั้งแรกผมนี่มาครั้งแรกนะครับเหมือนว่าไม่มีหมู่บ้านสุดถนนแล้วลัดเข้ามามีหมู่บ้านเล็กๆซ่อนอยู่หมู่บ้านดงเล็ก
ใช่ครับ ครับผม
ซ่อนอยู่ตรงนี้อาจารย์มามาต้องการสมุนไพรอะไรได้ตอนนั้นที่ขึ้นชื่อว่าหายาก
ครับผม อ่าพญาพันปล้องเนื้อสีทองน้ำขมหวาน
พญาพันปล้อง
ครับผม
เป็นว่านชนิดหนึ่ง
เป็นว่านชนิดหนึ่ง
เนื้อสีทอง
ครับ
ครับ
เชื่อเชื่อกันว่าแก้คุณไสยครับ
ครับ
เชื่อกันว่าทีนี้คนเขาขอร้องให้
ครับ
มาหา
เดี๋ยวอันนั้นเหรอ
ผมก็มา
ครับผม
ครับผมอันนั้นครับที่เขาติดเสาไว้ติดเสากันของกันอะไร
นี่พญาพันป้อง
ครับผมพญาพันปล้องแต่อัน
ครับผม
คือ
นี้น้ำจะอาจจะขมนะครับแต่ว่าจะมีน้ำรสหวานขมอีก
เออ
โอตัวนั้นตัวนั้นแปลสภาพได้เลยตามความเชื่อครับอันนี้
พูดแล้วพูดแล้วขนลุกเลย
อ่าพอผม
พญาปอนป้องเป็นว่านถอนอาถรรพ์
ถอนอาถรรพ์ ชั้นชั้นดีติดอันดับหนึ่งของไม้
คือคือถ้าถ้าไม่ต้องมีวิชาแต่ถ้าถ้ามีตัวนี้ใช้ได้
ครับผมครับผมพกติดตัวไว้
อ่า
พกติดตัวไว้
ครับ
แล้วเขาก็การทำของอะไรต่ออะไรเงี้ยจะไม่เข้าแต่ว่าไม่ต้องไปกินของเขาเนาะถ้ากินของบางทีอาจจะมีวิทยาศาสตร์เข้าลันเนตเอออะไรผสมมา
ครับ อ่า ครับ
ขวดตำทำให้เรากระเพาะพรากหรืออะไรเงี้ย
ครับ
พอพรากแล้วก็ตายเพราะฉะนั้น
ต้นพญาพันป้อง
ครับผมพยาพันธุ์
แล้วว่านอื่นมีไหมที่นี่เด็ดๆไม้อาถรรพ์
เยอะมากครับเพราะในป่าเป็นไม้อาถรรพ์
มีอะไรบ้างอาจารย์ที่นี่
เออ เป็นพี่อาจมีอะไรบ้างเอ่ยที่ว่าพี่อาจ
ไม้ว่านยาอาถรรพ์ที่เนี่ย
บ้างอย่าง
ก็มี
ผมลูกดูหนัง
เอ่ออุ้มลูกดูหนัง
อุ้มลูกดูหนังคืออะไร
อ่ะ
ก็คือ เป็น
แก้อะไร
เป็นเถาไม้
ครับ
เอามา
ที่ รักษาพวก เกี่ยวกับพวกตกขาวพวกมดลูก
ครับผม
ไม่ยังไม่เข้าอู่แล้วก็
ครับเพราะ
เกี่ยวกับคนตกใจง่ายแล้วก็
อ่า
แก้ปวดขาปวดหลังครับผม
ครับอันนี้ตามโบราณ
ในต้องขึ้นเรือนี้มี
ครับผมก็อยู่ตามป่านี่นะครับผม
ครับผม
ตามโบราณที่เขาเชื่อกันมาเขา
ก็ แล้ว
ลงไปไม่ถึงโรงพยาบาลเขาก็ต้องเอายาพวกนี้มารักษาครับเพื่อความเป็นอยู่ให้อยู่
ครับ
มี
รอด
กำลังเลือดม้ากำลังช้างสาร
ครับ
เอ่อกำลังวัวเถลิง
ครับ
แล้วก็เขาเอ็นอ่อน
ครับผม
ครับผม
ในในนี้มี
ครับผมมีพญาเท้าเอว
ครับผม พญาเท้าเอว
ครับผม
ไอ้ที่เก็บไปขายข้างนอกไม่ได้ไปอยู่ในป่าสงวน
เอ่ออันนี้ก็
ก็อันนี้หายาก
หายากครับเป็นของหายาก
หา เป็นของหายาก
ครับผมคือไม่ไม่ไม่ค่อยเก็บขายมักจะรักษาตัวเองกัน
อ๋อเขาหวงไม่ค่อยเก็บขายต้องขอโทษด้วยนะครับเสียงไม่ค่อยดีฝนตก
ครับผม <laughs> ครับผม
นี่
คนก็
ฝนตกนะครับนี่ อาจารย์นอกจากนี้แล้วที่นี่มีเรื่องลี้ลับหลายเรื่อง
อ่าครับผมผมขึ้นมา
ให้ศึกษา เช่น เช่นอะไรบ้างครับที่ที่ที่เป็นตำนานลี้ลับแห่งที่นี่แหละ
ตำนานลี้ลับที่ว่านั่นก็คือเจ้าของป่าเนี่ยครับเจ้าของป่าเขายังแรงอยู่
ครับ ครับ ครับ
ยังแรงอยู่ที่ว่าเจอที่ว่าผมนำ อ่าพระแล้วก็ให้ท่านมาปฏิบัติอยู่ข้างบน
ครับ
ท่านก็เจอหลายอย่าง
ครับ
เจอที่ แบบนั้นเออเมื่อกี้อาจารย์เห็นไหมเด็กที่ถือร่มให้กับ
ครับครับผม
หลวงปู่ นั่นเขาเจอจริงๆเลยแต่ดีนะว่าเขาไม่เดินตาม
ครับ
เขาบอกว่าคนกู้ดังมากเลยแต่เขาไม่ขานโอ้โหข้างบนนั่นนะข้าง
ครับ ครับ ครับ
ขับไปก็เป็นเสืออยู่
ครับ
ช้างเสือกระทิงอยู่สัตว์ป่าอยู่
ครับ
ถ้าตะถ้าถ้าตะโกนรับแล้วก็เดินตามครับเด็กคนเมื่อกี้จะหายไปเลยเขาเรียกว่าผ่านางกู
มี ไอ้ที่ผานางกูมีเหรอ
ผ่านางกูนี้มีทุกผ่าแหละครับแต่ว่า
ครับผม
ถ้าผ่าเขาจะหักเข้าเหมือน เหมือนหน้าพีระมิดเนี่ย
ครับ
ข้างบนเขามีเขาจะกู้
อ่า
วันดีคืนดีเขาก็จะกู้เป็นเสียงคนเนี่ย
อ่า
กู้ดังมาก
ฟังแล้วขนลุกเลย
แล้วถ้าเด็กคนนี้รับผมก็ถามหนูได้รับไหมไม่รับโอ้โหหนูอย่ารับเด็ดขาดไม่งั้นหนูจะเดินตามเวลาหลับจิตว่าง
อ่า
เขาจะมาเข้าสื่อจิตได้แล้วเขาก็จะเดินตามเข้าไปแล้วจะหายไปเลยแล้วก็จะมีการทีนี้แหละครับทั้งกู้ภัยทั้งอะไรก็จะเดือดร้อนต้องมาหา
ครับ เข้ามาหา
เพราะฉะนั้นอย่าอย่าเดินตามเด็ดขาด
ถ้าได้ถ้าถ้าเข้าป่าแล้วมีเสียงเรียกอย่าอย่าขาน
ครับเพราะว่านั่นคือนางกูนางกูนี่เป็นถ้าความเชื่อครับเขาเป็นโป่งเป็นโป่งที่มีอำนาจที่สุดในป่า
ครับ ครับ
เขาหาคนใช้เขาก็จะกู้เอา
อืม
ถ้าข้านเขาก็อ่าครับก็อีกเรื่องหนึ่ง
พี่พี่อาจ
ครับผม
ที่นี่ได้ข่าวว่ามีคนหายไปในเมืองบางบทจริงเหรอ
ครับผม
เล่าให้ฟังนิดนึง
ก็
ที่พี่อาจมองนู่นอ่าอ่าเล่านิดเล่าให้ฟังนิดหนึ่งมีคนหายเข้าไปในเมืองบางบทรอดมาคนหนึ่งไม่รอดคนหนึ่งยังไงครับยังมายังไม่มาอีกคนหนึ่ง
ครับผม ครับ ก็ที่ ที่เขาบอกกัน ช่วงนั้นนะครับ ก็เขาไปทำไร่นี่แหละ
ครับ
ทีนี้พอ พอจะไปทำไร่เขาก็เลยเดินเข้าข้างไร่ไป เออเขาบอกว่ามีคน มาชวน ชวนไป ไปบ้านเขาทีนี้พอ พอเขาจับแขนอีกทีหนึ่งก็ เขาเดินไปอย่างเดียว
ครับ
เดินไปจน แต่ยังไม่ถึงหมู่บ้านเขาหรอก
ครับ
เพราะว่าอาจารย์เขา ช่วงนั้นนะเขาเขาไปได้สองสามวัน พอดี เขาไปติดต่อพระอาจารย์ พระอาจารย์ช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปบนหิ้งเอาพระเข้ามาใส่
เขาก็เลย
เดี๋ยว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 ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ขึ้น
อ่า
เขาก็เลย
เดี๋ยวก็
ได้กลับบ้านครับผม
คนนั้นได้กลับ
แต่ ครับผม แต่สมัยก่อนนั้นน่ะที่ว่า
ครับ
ไม่ได้กลับก็คือหายไป ไม่ได้กลับเลยแต่ครับผมได้กลับมาสอง
มีคนหายไป
แต่หายไปหนึ่ง
เขาเขาเขามาเล่าอะไรไหมสองคนนั้นสองคนนั้นยังอยู่หรือตายแล้ว
ก็ ก็ยังยังอยู่ครับแต่ตอนนี้เขา
ยังอยู่
ไม่รู้ว่าเขาไปทำงานที่ไหน
ครับ
ครับผม ก็เลย
หายไปสองสามวัน
ครับผม
นั่นนะครับประเภทประเภทแบบที่ผมพูดกู
อ่า ครับผม
พอกูแล้วส่งสายไป
ครับ
<laughs> แล้วจะไม่กลับมาอีกเลย
อาจารย์ครับที่อาจารย์เบิร์ดครับที่นี่มีข่าวว่ามีมีเมืองบางบทที่เป็นหมู่บ้านคนแคะเป็นเรื่องเล่า
เป็นแค่เรื่องเล่าแต่ว่า
เป็นเรื่องเล่าผสมเรื่องจริงที่มีคนเห็นจริง
อ่า ครับผม
ยังไงครับอาจารย์
คือ ที่ว่าเขาไปเข้าฝันใครคือว่าไปเยี่ยม
พอก็มาเข้าฝันพ่ออยู่ที่นี่นะครับ
ครับ
อ่าเขามาเ
ปู่เพชร
เขา
ขามาเยี่ยมปู่เพชร
เขาบอกว่าเขามาเยี่ยมพ่อ
คนคิดเล็ก
ครับ
ครับผมมีแต่คน
ๆแต่ แต่อันนี้แต่อันนี้เขาเล่าทีหลัง
ตัวเล็ก
อ่า
เพราะว่าผมเปิดประเด็นก่อน
อ่า
ผมคือผม เหมือนเหมือนจะเข้าไป
ครับ
แล้วผมก็เข้าไปดูอารยธรรมแล้วผมก็ถามว่า
ครับ
นี่มีคนแคะใช่ไหมพี่อาจ
อ่า
เพราะว่าคนแคะก็คือท่านเนี้ยแต่คนแคะส่วนใหญ่จะมีพิษ มีพิษน่าจะมีพิษเท่ากับงู
คนแคะ
เท่ากับงูครับผมถ้าเขาไม่มีพิษนี่เขาอยู่ในป่าไม่ได้เพราะตัวเขาเล็ก
ครับ ครับ ครับ
แต่เขามีพิษแน่
ครับ
พอเสร็จแล้วผมก็มาถามพี่อาจเขาบอกว่า เคยมาเข้าฝันคือพ่อตาเขาคือปู่เพชร
ครับ อ่า
เขาก็บอกว่ามีมีอยู่แถบนู้นที่ผมที่ผมบอก
อาอาอาจารย์เบิร์ตเนี่ยรู้ว่ามันรู้ว่าจะมีคิดว่ามี
ครับผมครับผมผมเข้าไปดู
เลยมาหาข้อมูล
หาข้อมูลผมก็พยายามสืบเสาะสืบเสาะ
ครับ
จนไปเจอต้นไม้ที่ใครเข้ามาก็บอกว่าต้นไม้ต้นนี้น่าจะติดอันดับโลกในความแปลก
เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูกันนะครับวันนี้ฝนตกปกติแล้วจะไปกันละ
ครับ ครับผม
เลยมาทำเรื่องราวก่อนตรงนั้น เป็นหมู่บ้านคนแคะ
ใช่ครับแต่ไม่มีบ้านคนในตรงนั้นเป็นป่าดงดิบอยู่
เป็นป่าดงดิบอยู่
ครับต้องวิ่งรถต้องวิ่งลอดป่าไป
ครับ
ลอดป่าไป ขึ้นลงขึ้นลง
ครับ
อืมเข้าไปข้างในนู่น
ครับอันนี้เป็นความเป็นความอาถรรพ์หรือเป็นความอัศจรรย์ที่เรา
เราจะไปเจอ
สัมผัสไม่ได้แต่ถ้ามีคนมีคนมีจิตอย่างรู้มีญาณเห็นได้
ได้ครับแล้วพี่อาจผมก็พาพี่อาจไปวันนั้น
ครับ
ก็เย็นมากแล้วก็เหมือนนกบินเข้ารังนอน
ครับ
เป็นผ้าหินคือหน้าตัดเลย
ครับ
แต่นกตัวใหญ่เขาบินมาเขาเข้าไปในหินเลยหายเข้าไปเลย
ครับ อ่า
อันนี้คือเห็นเลย <laughs> เดี๋ยวนกแต่ผมนะเห็นแวบหนึ่งผมถอย
อ่า
ผมถอยออกให้ห่าง เพราะผมไม่รู้อะไรผมต้องถอยก่อน
เป็นเป็นผาผาหินเนี่ยนกบินเข้าไปเลย
ตันๆเลยครับผาหินนกบินหายเข้าไปในนั้น
ครับ อืม
ผมก็มองอยู่เพราะว่าบังตาปะเนาะหรือเป็นป่าอะไรสักอย่าง
ครับ ครับ
นกตัวนี้ถึงบินเข้าไป
ครับ
แต่พี่อ่านนี้เขาก็บอกออกมาเลยนกบินเข้าไปแต่ผมนะเห็นแล้วผมถอยแล้ว
ครับ
กะว่าถึงจะเป็นระดับอาจารย์เนอะถ้าเจอแบบนั้นก็คงมีวิ่งเหมือนกัน
มีวิ่งเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวเขาคิดทีหลัง
ครับผม อ่ะที่นี่มีสระน้ำมรกตยังไงพระอาจารย์เดี๋ยว
สนามมรกตนี่ พี่อาจยังไม่รู้เลยเขาอยู่มาจนเกือบทั้งแต่เกิด
ครับ ครับ
เขายังไม่รู้แต่วันที่ผมขึ้นมาวันนั้นสองทุ่ม
ครับ
ผมพาแขกผู้ใหญ่ขึ้นมา แขกผู้ใหญ่เขาบอกโอ้โหไม่เคยมา ลอดป่าขึ้นมาแต่ผมเจอแสง
ครับ
เจอแสงปุ๊บผมก็บอกว่า ให้เร่งรถเร็วหน่อยได้ถึงที่หมายเร็วๆคือบ้านพี่อาจ
ครับ
เพราะว่าเหมือนผมจะโดนพี่หลอกแล้วนะแต่ผมบอกไม่ได้เพราะกลัวแขกกลัว
ครับ ครับ
ผมก็เงียบไว้ครั้งที่สอง ก็โดนอีกครับ
ครับ
โดนเป็นแสงจันทร์เป็นแสงจันทร์เป็นแสงจันทร์แบบลูกเท่านี้แต่รัศมีเยอะขึ้นมา
ครับ
ของวันที่สามผมจอดดู พอจอดดูถึงเห็นโอ้สระน้ำเป็นสระน้ำสีฟ้า สีฟ้าทั้งหมดเอ้าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเป็นสีน้ำเงิน
ครับ
ผมก็ลองไปยังดูเอ้า โคลนไม่ขึ้น
ครับ
ใบไม้ที่ลงมาก็ปลิวออกไม่ลงบ่อบ่อสะอาด
ครับ เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปกันให้ที่นั่นนะครับ
อ่าครับผมทีนี้เมื่อวานนี้เจ้าของรถเขาขึ้นมา เขาก็ไม่รู้หรอกว่าบ่อน้ำสระน้ำมรกตอยู่ที่ไหน
ครับ
แต่กลายเป็นว่าเขาเห็นหมู่บ้าน
อ่า
เขาเห็นว่าเขาก็มองอาจารย์เขาบอกเนี่ยหมู่บ้านหมู่บ้านอย่าไปทักไปเลยไปให้เร็วเลยบอกอันนี้มืดแล้วเพราะว่าไม่ใช่กลางวันกลางคืน
ครับผม ครับผม
เขาเห็นแสง เป็นเห็นบ้านชัดเลยครับ
ครับ
แต่ว่าอ่า ผมก็เห็นแต่แสงผมไม่เห็นหมู่บ้านเห็นแต่แสงเป็นดวง
ครับ ครับอาจารย์ในป่าในป่านี่มีพระธุดงค์หลวงพ่ออะไรนะที่มาธุดงค์ที่อาจารย์เล่าให้ฟัง
อันนี้อาจารย์แมวครับ
อาจารย์แมว
ครับท่านอยู่องค์เดียว
ครับ
อยู่องค์เดียว
อยู่องค์เดียวบนนี้
ครับผม อ่าอันนี้เป็น สำนัก ส่งที่พักส่งดงเล็กครับ
ที่พักสงฆ์อาจารย์แมวอยู่คนเดียว
ครับผม
ท่านเป็นคนเดียวเดี๋ยวผมจะขึ้นไปทำเรื่องให้ท่านนะครับ
ครับผม
ท่านอยู่สันโดษคนเดียว
สันโดษครับอยู่องค์เดียว
ครับผม
แล้วก็ในป่าหลังไปนู้นก็เป็นป่าอาถรรพ์ทั้งนั้นเลยครับ <laughs> ป่านางกู้ก็อยู่ข้างในนี่แหละครับ
ครับผม
ทีนี้ผมขึ้นไป ผมยังพิสูจน์ไม่ได้อันนี้
ครับ
ผมตายผ่าก็คือขึ้นไปกับพี่อาจพี่อาจนำทางขึ้นไป
ครับ
ผมก็มองข้ามไประหว่างคนละลูกเขาก็ไม่ไกลมาก ผมก็มองเอ๊ะแปลกๆเป็นเจ้าแม่กวนอิม สูงตึกประมาณเป็นหินนะครับ
ครับ
สูงตึกประมาณสิบชั้นได้น่าจะสูงประมาณสิบชั้นองค์ระดับนั้น
ครับ
ผมก็มองแล้วผมก็ถ่ายวิดีโอไว้
ครับ
วิดีโอนั้นจะยังอยู่
ครับ
เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ยืน
หินหินเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิม
หินครับ
ครับ
อยู่ ผมก็ชวนพี่อาจพี่อาจถ้าลงไปนี่รัดไปนี่ก็คงจะลงไม่ทัน
ครับ
เอาไว้วันอื่นไปศึกษา
ไปพิสูจน์ใหม่
แต่สิ่งที่เกิดขึ้น เสียงวอกแต่ว่าเสียงดังมากครับ
ครับ
ถ้าเสียงวอกเสียงดังในป่าคือลิงใหญ่
ครับ
ลิงใหญ่นี่ลิงใหญ่กว่าคน
อ่า
ทั้งผมก็ดูว่าไม้ไหวไหวไหมถ้าไม้ไหวไหวผมก็ต้องถอยกรูดนะครับเพราะว่าสู้ลิงไม่ได้
ครับ
เพราะลิงพวกนี้จะโอ้โห
อ่า
รถนี่พัดยกเกือบได้นะครับ ยกลอยเลยครับ ยกหน้าลอยเลย
ในป่านี้มีลิงใหญ่ด้วยลิงยักษ์ด้วยเท่าคน
ลิงใหญ่ครับ
ครับ
อยู่อยู่นั่นนะตรงเขตเจ้าแม่กวนอิม
ครับ
และข้างบนนกเงือกนี่เป็นเป็นร้อยตัวครับ
ครับ
เพราะว่าบินผ่านผมก็เห็นใกล้ๆเลย
นกเงือก
ครับบินผ่านเขาที่ที่รังเขา
ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันไอ้ที่เรานอนตรงนี้ได้รับแขกผู้ใหญ่เยอะนะครับ ยังไงครับอาจารย์ไอ้ตรงโฮมสเตย์ที่เรานั่งอยู่เนี่ย
ครับผมท่านแขกผู้ใหญ่ก็มาเยี่ยมเยือนทั้งเอ่อ เอ่ยชื่อ อ่าครับ
ผู้ใหญ่แล้วกันไม่ต้องเอ่ยชื่อเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไม่เดี๋ยวแล้วเขาอาจจะไม่อยากให้รู้
ครับผม ใช่ครับแขกผู้ใหญ่ใช่ครับแอบมา
เขาแอบมา ครับผม
มาพักผ่อนมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ท่านมา แล้วมาศึกษา เอ่อบางท่านก็เห็นผักกาดหรือเห็นอะไรนี่ไม่รู้จักถามอะไร
ครับ
<laughs> ถามเลยว่าอะไรที่ปลูกกันนี่คืออะไรเอ่อบางท่านไม่ไม่รู้จักก็มีครับ
อ่า อ่า บางท่านไม่รู้จักว่าผักกาดปลูกยังไง
ครับผมบางท่านไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าเอ่อท่านศึกษาพัฒนาพวกนี้จะพัฒนาอย่างเดียวถ้าแขกผู้ใหญ่พัฒนาประเทศอย่างเดียว
อืม
พัฒนาให้เจริญ
ครับ
จะส่งปลูกก็ส่งปลูก พัฒนาให้ปลูก
ครับผม
แต่ว่าไม่รู้เขาปลูกยังไงหรืออะไรเงี้ย ก็จะมีพวกสอนปลูกอีกทีหนึ่ง
ครับผม
คือระดับเกษตร
อันนี้อาจจะกินแล้วดียังไงตัวนี้
อ๋อก็ ชะลอความแก่ได้แล้วก็
ชะลอความแก่ได้
ครับผมทำให้เรานี่มีกำลัง
อ๋อได้ครับตรงนี้ ถ้าเดิมอยู่ประจำอายุสามสิบอายุหกสิบก็จะกลายเหมือนอายุแค่สี่สิบ ประมาณนั้น แท้ครับของแท้ แต่ถ้าเกิดรุ่นแก่แล้วแก่เลยนี่ดื่มแล้วแก่เลยอันนี้ <laughs> เพราะแก่แล้ว
ทาทาหน้าทาผมนี้
อ๋ออันนี้เขาจับเล่นเองนะ
ฮะ
ทาหน้าทาผมนี้ผิวพรรณจะดีนุ่มครับผม
เขา เขาทาไม่ได้ทุกวันนะ
เหรอ
นุ่มเลยครับ
ครับผม ทาหน้าทำเป็น
เนียน
ไอ้นี่วันนี้หายากไปหายาก
ก็ ไอหายากก็ยากครับผม เพราะว่าเขาอยู่
ปลูก
ตามสันเขา
ไม่ได้ ใช่ครับ
อยู่ปลูกไม่ได้
ยอดเขา
ปลูกไม่ได้ปลูกขึ้นแต่ใบว่าไม่ไม่ขยาย
ครับผม ปลูกมาก็
อาจารย์เมื่อกี้มีหัวให้ดูใช่ป่ะ
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวพี่พี่ไปเก็บไปเอาหัวให้ดูหน่อย
ครับผม
นี่เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับ
พี่พี่อาจพี่อาจ อ่าพี่อาจก็ขึ้นไปเอาพระแฟนด้วยพระของพี่อาจเดี๋ยวได้ถามเรื่องอะไรนิดนึง
ครับผม
ครับ
ครับ
ครับผม
เอาพระบนบ้านมาแขวนด้วย
พี่อาจขึ้น
อาจารย์ทำไมถึงต้องมาด้านด้นหาของอยู่ที่นี่
อ่าช่วยคนครับ ผมช่วยคนที่ผมไม่บอกครับอ่าว่าใครแต่ว่าผมขอปิดนามเขาไว้
อ่ะ
คือเขาบอกว่าเขาตาย
ยัง
ครับ
ห้าหกคนที่ดูว่าเขาตายแล้วกล่องแล้วเขาพามา
ไอ้โต้
ครับ
พอเสร็จผมก็มาได้เออ
พ่อกระป๋องมาใส่นี่ลูก
ข้าพเจ้า ช่วยคนเนาะไม่ได้หวังเงินตราแต่ข้าพเจ้า
ครับ ครับ
อ้าวพ่ออยู่ตรงไหน
ขอหน่อยนะ ทีนี้ก็คือผมก็ฝันตอนเช้าผมก็ไปทางเนี้ย ไปเจอเดี๋ยวทำที่บ้านเดี๋ยวผมจะ
ครับ
ถ้าไม่ลืมผมจะฟ้าให้ดู
ครับ
เหมือนแอกควาย เหมือนแอกที่เทียมควายภาค
อ่า ครับ
ภาคนู้นนะครับที่ไถนา
ครับ
ไปเจอผมก็ขอเขาแล้วก็ตัดเขามา แค่สวมปุ๊บเนี่ยไม้เนี่ยจะนิ่มเลยครับ
ครับ
นิ่มเลยไม้แข็งๆนะครับ
ครับ
แล้วเขาก็ทำเล่น เขาบอกว่าเขารักษาตัวมาตั้งหลายแสนเนี่ย
ครับ
เขาให้แล้วให้ตรงนี้เลยครับ <laughs> เวลาให้ก็ให้ง่ายๆเนาะผมบอก
ครับ
อุปทานเปล่าไม่อุปทานผมบอก ไม่อุปทานพอเสร็จแล้วปุ๊บผมก็ เขาก็ยังมาติดต่ออยู่ครับเขามาหาผมเขาว่างเขาจะมาหาอยู่ว่าเออเขาโดนของแล้วเขาหายได้ยังไงแล้วไม้เกี่ยวอะไร
ครับ ครับ
ทีนี้วันที่ขึ้นมาผมก็ก็กลัวเนาะเข้าลึกขนาดนี้
ครับ
อ่าพี่อาจเขาก็ขึ้นไปข้างบน
ครับ
เขาไปช่วยพระทำอะไรต่ออะไร
ครับ
ลานอยู่กับพี่วันพัญญาเขาคือแม่ครัวที่ทำอาหาร
ครับ
เขาเข้ามาถาม
นี่ เราเจอแล้ว
อ่ามาแล้ว
อันนี้เขาเรียกอะไรพี่อาจ
อันนี้
อันนี้เขาเรียกโสมป่าครับผม
โสมป่า
ส่งป่า
ครับผม
อ่านี่ครับ
เนี่ยนะโสมป่า
ส่งป่า ครับผม
ครับผม
มัน ต้น มันขึ้นยังไงพี่อาจ
ก็ขึ้นตามบนยอดเขาครับผม
ครับ
แล้วก็ ถ้าเขา ถึงยาม ก่อนจะออกถึงหน้าหนาวเขาก็ช่วงนี้ครับเขาเริ่มออกดอกแล้วครับผม
ครับ ครับ
ก็ดอกเขาเป็นสีแดง แล้วก็ที่ว่า ขึ้นตามสันเขาตามยอดเขาครับผม
ครับ มันขึ้นเป็นดงไหมอาจารย์ พี่อาจ
ก็เป็นแล้วแต่ว่าช่วงหน้าฝน
ครับ
ถ้าเวลาฝนตกเม็ดเขาก็จะ ไหลไปตามน้ำ
ครับ
ก็แล้วแต่ว่าเขาจะ งอกตรงไหนครับผม
อืมอันนี้นะครับเป็นสมุนไพร เป็นไม่ใช่สมุนเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง
ครับผม
โอเคนี่พี่อาจแขวนพระขึ้นมาเอาพระมาผมอยากให้อาจารย์โชว์นี้อันนี้อะไรครับ
อ่า นี่คือ
เออ
ครับ
เอ่อที่ ที่แรกที่ผมขึ้นมา
ครับ
พอรู้จักพี่อาจเขาก็นับถือผม
ครับ
เขาก็เรียกผมอาจารย์เขาก็เอาอันนี้มาให้ผม
ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายดูใกล้ๆนะครับ
อ่า อ่าครับ
คือทางช่องไม่ได้มีเทคนิคอะไรเยอะแยะนะครับ
อ่าครับผม
เน้นเน้นเนื้อหาไว้เป็นหลักครับ
เนื้อหาครับ
แป๊บนึงครับอาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อยครับว่า มันคืออะไรครับ
อ่าอันนี้
อาจารย์เชิญเลยครับ
อ่าอันนี้ เขาก็เอาของที่มีค่าที่สุด
ครับ
ที่อยู่บนพาน
ครับ
มาให้ผม ส่วนผมจับดูผมรู้นี่ครับผมอยู่ด้าน พลังงาน
ครับผม
ผมก็จะศึกษาอยู่แล้ว
ครับ
ผมจับแมป พี่อาจอันนี้ของดีที่สุดใช่ไหมที่พี่อาจให้ผมครับ อันนี้เป็นของคู่ควรแต่บรรพบุรุษ
อ่า
คือให้อยู่กับพี่อาจผมไม่เอา
ครับ
อยากได้ไหมโอ้โหพอระดับนี้แต่ผมนะ เรียกว่าเลือดน้ำดาวแทบไหลใจสั่นเลยครับ
อยากได้เรื่องดำดาวแทบไหลแต่ไม่ไม่กล้าเอาไป
มาก ไม่กล้าเพราะว่าผมจะวัดดูระดับของต้องอยู่กับเขา
ครับ
อันนี้อยู่ในปลวก
ครับ
แต่ว่าเขาจะออกแสงเพื่อจะเมื่อจะออกหากิน
ครับ
คนก็จะเห็นแสงกันอยู่เข้าปลวกออกปลวกเข้าปลวกออกปลวก
ครับ
เพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้าก็จะเห็นชัด
ครับ
ทีนี้
อันนี้ถ้าภาษาเครื่องรางที่คนเขาเรียกว่าโคตรปวก
คดปลวกแต่ว่าไม่ใช่ขรุขระครับ
ครับ
ไม่ใช่ขรุขระครับ
ไม่ใช่อุลกะมณี
<laughs> ใช่ครับ
ครับผม
ผมต้องหันมองนิดหน่อยเมื่อกี้อยู่ดีๆ ลงมาตกใจนิดหน่อย
ครับผม ครับ
เอ่อนั้นในป่าอย่างเงี้ยธรรมชาติครับจะเป็นแบบนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บ
ครับ
เอ่อผมก็บอกให้เก็บไว้เพราะว่า เขาจะรวมทั้งโป่งสมิง
ครับ
สมิงเหล็กสมิงดำ
ครับ
เหมือนจะทองคำดำ
ครับ
แร่ดำ
ครับ
อันนี้คือ ความดำไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ
ครับ
เขาล้อมให้มีอำนาจ
ครับ
พอล้อมให้มีอำนาจเสร็จแล้วก็เป็นแสงขึ้น
ครับ
แล้วนี่นะครับเขาก็จะไปขุดกัน
อ่า
ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นอะไรเขาเขาจะไปขุด
ครับ
ไปขุดเอามา
ขุดนี่ต้องทำพิธีตั้งตั้งผันคันครูเหมือนกัน
เขา เขามีวิชาครับถ้าครูเพชรเขามีวิชาเขาเป็นครูยา
ครับผม ครับ
เขาจะไปขุดพอขุดมาเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็มาล้างพอมาเห็นแบบนี้อ๋อเป็นแค่หิน
ครับ
แล้วเขาก็เก็บไว้แต่ไม่รู้หรอกว่าโอ้โห
ครับ
มีคุณค่าแต่ดีนะครับอาอาจารย์ไตรเทพว่า เขาให้คนที่ไม่งกโอ้โหถ้าไม่งั้นพี่อาจจะไม่ได้เจออีกแล้ว
อ่า
อ่าไม่ได้เจอแน่ผมก็เอาลงไปเลี่ยมให้เลยให้แฟนแบบนี้นะ
โคดปวกอันนี้จะแตกต่างจากอุลกะมณีนะที่สะเก็ดดาวนะครับที่เราคุยกันนะครับอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ อีกแบบ
ครับ
ผิวนี่นะโอ้โหเนียนเนียนขนาดว่าหน้ารูปไหล
ครับ
ผมก็เลยผิวเรียบ
ผิวเรียบ ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่า เอาไว้แบบเนี้ยพลังงานไม่เกิด
ครับ
เพราะมนุษย์มีธาตุดินน้ำลมไฟ
ครับ
พลังงานย่อมเยอะพอจับเขามับเนี่ย นั้นผมก็เลยไม่ให้คนจับโดยการเอาไปเลี่ยมเพราะอำนาจเขาจะได้กลับคืนมา
ครับ อ๋อครับ
อ่าครับอันนี้ เลยอันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลของเขาเป็นเหล็กไหลบ้างเป็นพระเอ่อคนเมืองกาญก็จะมีพระ
พระท่ากระดาน
อ่าครับผมอันนี้ก็เป็นครุฑของอ่า
ครับผม
ของประเทศที่สักการะ
อาจารย์ แล้วของอาจารย์มีอะไรบ้างนี่
ถ้าของผมเองผมก็
นี่นี่นี่ของอาจารย์นี่นะครับ
จะเป็น
นี่ผมผมชอบใจมากอาจารย์
อ่า แร่ แร่เหล็กไหลอันนี้ตอนนี้เป็นสีรุ้งครับเพราะว่าฝนฝนครึ้มและฝนตก
อ่า
ครับ
ถ้าถ้าฝนชื้นฝนตกเขาจะแสดงออกเป็นสีรุ้ง
ครับถ้าแช่น้ำก็เปลี่ยนเป็นสีมรกตนะครับ
เป็นสีมรกต
ครับผมแช่น้ำอันนี้ผมก็จะใส่อยู่มาผมก็ใส่เอาไปเที่ยวด้วยถ้าอันนี้ก็
ครับผม
อ่าเป็น สิ่งมงคลที่เป็นหินครับ
ครับ ครับผม
เป็นหินอันนี้เอ่อ ถ้า ถ้าฉายไฟ
ครับ
ก็จะเห็นเหมือนประเทศนะครับ
ครับผม
เป็นเป็นลูกโลกอันนี้เป็นเหมือนลูกโลก
ครับผม
อันนี้ก็เป็นพญาไนท์
ครับผม
อันนี้เป็นนางพญาผึ้ง
ครับ
ส่วนอันนี้ก็เป็นเขาเรียกปูส้มเฝ้าทรัพย์ครับ
ครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปต่างๆใน ในพื้นที่แห่งนี้มีหลายเรื่องนะครับ บางเรื่องที่ไม่ถูกเปิดเผย บางหลายเรื่องที่กำลังจะถูกเปิดเผย
ใช่ครับ ครับผม
ก็ต้องด้านโดนมานะครับ คือไกลพอสมควร พี่อาจถามจริงครับที่นี่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีโทรศัพท์ ทำยังไงก็อยู่กันยังไงครับ
ก็ อาศัยมีแผงโซลาร์เซลล์
ครับ
เอ่อนิดๆหน่อยๆครับผม
ครับ
ก็บางคนก็ไม่มีซะเลย
อ่า
ก็
จุดตะเกียง
ครับผมก็จุดตะเกียง
มีมีบ้านไฟนะบ้านไหนไฟไหม้ไหมจุดตะเกียงแล้ว
ถ้า
ก็ไม่มีครับผม
ไม่มี
ครับผม
นี่นะครับอยู่กันแบบบ้านนอกจริง
ใช่ครับถ้าฝนตกมากทางขาด
ๆอ่า
ตัดขาดออกข่าวไปเมื่อเดือนที่แล้วครับ
ตรงนู้นที่เราเข้ามาทางขาด
ครับผมตัดขาดออยู่บนนี้หลายร้อยคน
ครับผม
ก็อยู่ข้างในข้างในก็ลงไม่ได้เลยครับ
ครับ
ก็ต้องทาง องค์การบริหารส่วนตำบลท่านก็ ดีมากไวมากท่านก็ขึ้นมาทำให้เลยครับขึ้นมาทำทางให้วิ่งได้เลย
ครับ ทางทางที่ขาดที่เราผ่านมาตรงนั้นขาด
ใช่ครับ
ครับผม
ที่หมู่บ้านนี้เขาออกได้กี่ทาง
ก็มีทางทองพระภูมิอีก
ทองพระภูมิก็คือไปด้านนู้นเลยครับ
ไปทองผาภูมิได้
ครับออกพม่าได้เลยครับทางนู้น
ครับผม
ออกพม่าได้เลย
ครับผม
ออกทางนู้น
นี่นะครับเรื่องราวอาถรรพ์ในป่าแห่งนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาทำกันนะครับ ขอบคุณอาจารย์เบิร์ตครับขอบคุณพี่อาจครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ